ครับสวัสดีครับผมดาบตำรวจนิคมทองมุนี ในนาม คณะทำงานเครือข่ายรักคลองอู่ตะเภา ปีนี้หลังจากโควิดแล้วเนี่ย เรา จะเริ่มทำกิจกรรม กับคลอง อีก สักครั้งหนึ่ง นั่นคือการถวายเทียนพรรษาทางน้ำครับซึ่งเราทำมาประมาณสิบห้าปีสิบหกปี ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็ถือเป็นเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง โดยจะเริ่มต้นที่วัดคลองแห นะครับ ในวันที่สามกรกฎาคมซึ่งตรงกับวันอาทิตย์พอดี มีพี่น้องประชาชน ชาวคลองแหและตำบลใกล้เคียงพี่น้องโดยอาศัย เจ้าอาวาส วัดคลองแห เป็นหลักในการดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้ผมใคร่ขอเชิญชวนพี่น้องที่ ทราบข่าวนี้มาร่วมกันทำบุญถวายเทียนพรรษาทางน้ำ เพื่อ เป็นกิจกรรมรักษาวัฒนธรรมประเพณีและก็ เพื่อดูแลคลองอู่ตะเภาเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะ ตรงกับเจตนารมณ์ของทางราชการที่จะทำคลองคลองแหให้เป็นคลองเฉลิมพระเกียรติ เพราะฉะนั้นในวันที่สามเป็นการรวมพลังของพี่น้องประชาชน เราจะเดินทางออกจากวัดคลองแห ในเวลาประมาณ แปดโมงเช้าลงโดยล่องเรือไปนำเทียนพรรษาไปทางเรือ แล้วก็จะเดินทางไป ขึ้นที่ท่าน้ำวัดอู่ตะเภา ก็มีวัดชนทานประสิทธิ์วัดดอน ตรงนั้นสามวัดเราจะทำการถวายเทียนพรรษาที่นั่นสามวัดแล้วก็ออกจากวัดอู่ตะเภาชมวัดอู่ตะเภาซึ่งเป็นวัดเก่า อายุประมาณเกือบหกร้อยปี เป็นแหล่งวัฒนธรรมโบราณเพราะนั้น หลังจากนั้นก็จะเดินทางออกจากวัดอู่ตะเภาแล้วไปที่วัดคูเต่าไปชมสะพานแขวนไปชม ศาลาที่ได้รับรางวัลยูเนสโกมาแล้วก็ นั่งเสวนานั่งฟังพระ เทศนาโดยพระครูอุดมธรรมวาปีเจ้าอาวาสวัดคลองแหคือพระท่านพรเนี่ยจะเป็น องค์แสดงปาฐกถาในเรื่องสิ่งแวดล้อม หรือเรื่องวัฒนธรรมเรื่องสิ่งแวดล้อมกับ ประเพณี ที่จะบูรณาการเข้ากันอย่าง ลงตัว ภายใต้กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติงานนี้เรา ให้ชื่อว่างานถวายเทียนพรรษาเพื่อเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่สิบด้วย เพราะนั้นเชิญชวนพี่น้องมารวมพลังต่อไปก็จะเป็นเรื่องราวของพี่น้องชาวหาดใหญ่โดยเฉพาะลุ่มน้ำอู่ตะเภาลุ่มน้ำคลองแหก็จะเป็นเส้นหลักในการที่เราจะ ส่งเสริม ร่วมกันพัฒนาแล้วดำเนินการทำงานให้เป็นระบบก็จะได้เป็นเส้นทางท่องเที่ยวหรือ เส้นทางหลักในการนำเศรษฐกิจกลับมาสู่ชุมชนและเมืองหาดใหญ่ อีกครั้งหนึ่งครับ